สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ถังน้ำนะคะ ถังน้ำของเรามาถึงแล้วนะคะขอบพระคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะขอบพระคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่ได้มอบถังน้ำให้น้องโอปอนะคะ
ตัวเดียวมันพอแล้วแต่ตัวนี้มันมีอีกตัวนึงลงไม่ได้หรอก
ไม่กี่ตัว
ของผมมีอยู่ที่แล้ว
สีเชือก
ทำไมต้องมัดขนาดนั้น
ก็มัดไว้เนาะไม่มัดไว้ก็มันรั่ว
ไม่ร้อนไปเหรอนะ
นะ
ร้อนก็แค่ก็ลงน้ำเรื่อยๆแล้วก็พัด
มีร่มอยู่ตรงนั้นนะคะมีร่มอยู่ นะคะถังน้ำของพี่ใหญ่ของเรามาถึงแล้วนะคะต้องขอขอบพระคุณพี่ใหญ่มากๆนะคะขอให้พี่ใหญ่นะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะเงินไหลกองทองไหลมานะคะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้พี่ใหญ่นะคะสมดังปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ ที่เมตตาถังน้ำให้น้องโอปอยายย่นของเรานะคะจุงกะนื้อหนุอนาย
ครับ
ขอบคุณพี่ใหญ่นะคะขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะวันนี้น้องโอปอก็จะได้มีถังน้ำเล่นแล้วนะคะ จะได้มีถังน้ำเล่นแล้วนะคะ อ่าย่น
เฮ้ย นี่ก็จะป้อนผลไม้
ตัวเองพาไป
ครับผม
ตัวเองก็ไปสิ
มาเลยครับเดินมาเลย ไม่เป็นไร
นะคะนี่คือน้องโอปอนะคะน้องโอปอ สาวย่นของเรานะคะ
เอากล้วยก็ได้
น้องโอปอนะคะอ้ายปีนรอผลไม้เลย
หามานี่
มันกัดเหรอ
ไม่เป็นไร
เขาให้มันยังไงเนี่ยทีละลูกเหรอ
มีลูกก็ได้
จะทีละลูกก็ได้
กิน
ว้าว
เอาตัวใหญ่กินทีเดียวเลย
โอ้
เอาตัวเล็กก็ได้ลูก
น้องน้องยังไม่ได้กินเลย
กินเลย เดินมาเลย
พี่ๆพนักงานนะคะท่านก็ได้เมตตาป้อนผลไม้หวานๆนะให้น้องโอปอนะคะครอบครัวนะคะ <laughs> นะคะขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะที่แวะเข้ามาเมตตานะคะป้อนผลไม้หวานๆนะคะ โอ้โหโอปอของเราก็ได้ทานผลไม้หวานๆแล้วนะคะ
มูมู
ตัวเล็กบอกกูได้ตัวเดียวไม่ได้
มูมูดมอะไร
นะคะ มาดูโอปอเล่นน้ำถังใหม่นะคะถังใหญ่มากเลยนะคะ เอ้ย มีความสุขไหมโอปอ ชอบไหมลูก นะคะแม่ใหญ่ได้ส่งมาให้นะคะดูน้องโอปอเล่นนะคะเออ เอ้ยสบายใจจังเลย ขอบคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะที่ได้เมตตานะคะส่ง ถังน้ำนะคะมาให้น้องย่นของเรานะคะน้องโอปอนะคะ
เฮ้ย เออบอกกันไม่ค่อยหูถอย
เออสบายใจเลยข้าวนี่ ลงไปติลูก โอปอโอปอลงไปลูก ประธานในการลงติ อีกบ่โดนอีกบ่โดนเดี๋ยวก็ลงได้ พ่อเริ่มแล้วพ่อเริ่มเหยียบแล้วพ่อ ถังน้ำใหญ่มาก <laughs> ยังไม่กล้าลงนะคะยังไม่กล้าลงยังสัมผัสยังดูอยู่ว่าเอ๊ะคืออะไรนะ ชอบไหมคะโอปอ แม่ใหญ่ได้ส่งมาให้หนูว่าชอบไหม ทดลองกันนะชีแตกบ่นะ แข็งแรงบ่นะเหยียบกันนะ ขึ้นแล้วสิแตกบ่เนาะเอาทดสอบกัดกันเอ้ยโอ้ยแข็งแรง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 อยู่ เอาทดสอบจักหน่อยเอ้ยกัดกันนะแตกบ่เนาะ ทดลองทดลองเอออาเหยียบกันอาเหยียบกันจักหน่อยบ่แตกนะ ความสุขของย่นนะคะได้เล่นน้ำนะคะความสุขของย่นที่ได้เล่นน้ำเลยนะคะ อ่า พ่อควานก็เปิดน้ำไว้ให้น้องนะคะได้ลงเล่นนะคะ ต้องใช้น้ำจำนวนเยอะนะคะหลายลิตรมากๆเลยนะคะ โอ้โห
ผลไม้ของเราได้นะครับ
ยังยังทดลองนะคะทดสอบอยู่นะคะไพลิน
ดีเลย
อือหืออือหืออือหือแข็งแรงไหมนะโอ้ย โอ้เตะเตะเตะเอ้ยทดสอบก่อนทดสอบก่อนหน่อย ยังไม่กล้าลงนะคะน้องยังไม่กล้าลงนะคะ ยังสัมผัสอยู่นะคะว่าคืออะไรเนาะลงได้ไหมเนาะ เตะ โอ้ย เอาเตะ อ่ะทดสอบตรงทดสอบเบิ้ง เฮ้ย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  เฮ้ย มันแข็งแรงอยู่ตัวละเนาะฮือ มันแข็งแรงอยู่ตัว นี่อีหลาสิลงเล่นแล้วแม่จ๋า เออนะคะ ขอบพระคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับถังน้ำนะคะถังน้ำนะคะ น้องโอปอเราจะได้มีถังน้ำเล่นแล้วนะคะ จะได้มีถังน้ำเล่นน้ำแล้วนะคะ มีบ่อส่วนตัวนะคะ มีบ่อน้ำมีถังน้ำส่วนตัวเล่นเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่ใหญ่มากๆค่ะเฮ้ยมาเล่นก็น่าเล่นน้ำก็น่าขึ้นมาห่อนแท้ฮึทดสอบก็น่าแข็งแรงอีดีบอพนักงานท่านได้พนักงานบอกว่าไม่แตกง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นยางพารานะคะ รับน้ำหนักนะคะ ได้เยอะนะคะเอ้ยอ่ะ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 โอ้ยสองจิตสองใจนะคะ ยังไม่กล้าลงนะคะ ยังไม่กล้าลงอ่ะลงกันอ่ะทดสอบทดสอบ เอ้ยบ่หักบ่หักตัวล่ะลงแล้วนะคะ ลงแล้วนะคะหนึ่งขาหนึ่งขาหนึ่งขาเดี๋ยวจะมาดูนะคะ รับน้ำหนักน้องโอปอของเราได้นะคะถังน้ำถังนี้นะคะเอ้ยเย็นสบาย เป็นไงโอปอชอบไหมลูกเอามาถึงก็ปล่อยเล่นเลยนะคะ มาถึงก็ปล่อยให้เล่นเลยนะคะเออเอ้ยลงไปแล้วนะคะเอาไปแล้วหนึ่งขาลงไปแล้วข้างหนึ่งนะคะเอาเพิ่งเตะเอาเอาแตกปะเนาะทางน้ำนี่โอ้ยขาหลังก็มาเอาเอางัดทั้งงัดเอางัดก็แล้วเอาทุบแล้วก็แล้วถูแล้วก็แล้วเอาฉีแตกปะเนาะเออเออทดลองก่อนทดลองก่อนโอ้ยโอ้ยมวนโอ้ยโอ้ยแตกบ่เนาะฮือคือบ่แตกว่ะโอ้แข็งแรงอยู่ตัวนี่มาเข้ามาเล่นแล้วเอาเออดันแล้วดันอีกเอาเอา <laughs> โอ้โห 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 อืม อืม โอปอ เอาถังน้ำให้เล่นเด้นี่บ่ได้ให้พัง มาเล่นแห้งแท้ ปวนปวน แม่จ๋าดูลูกสาวนะคะ โอปอ ยังมา เบี้ยวแล้วนั่น เล่นบ่คือชาวบ้านเขาเลย เล่นบ่ธรรมดาบ่คือชาวบ้านเขา เข้าไปติล่ะเข้าไป บ่ได้ให้งัดให้เล่นโอ้ย พอบ่เหลือดอกว่า เอาน้ำออกซะ มาฉีพังก่อนนั่นนะโอ้ย มาเสียดายของแต่บัดนี้ <laughs> คันสิเล่นอีหยังปานนั้นโอ้ พ่น พ่น โอปอ โอปอ ไม่เล่นแบบนี้ แน่ มาสงสารถังน้ำแถบัดนี้เอ้า กลัวแตกเนาะ ฮะ อะไรนะ ถังน้ำใหม่ๆเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเฮ็ดเบิ้ง เออแม่ก็สิบอกว่าอีหนูเฮ็ดอีหยังจังสั่นลูก เอ้ย โอปอพ่อพ่อมาหามเนี่ย มาหาม นอนเฮ็ดหยังอยู่ เบิ้งนะเบิ้งนะ มัน บ่แตกอยู่แต่มันสิทน แห้งสร้างได้ปานใดเนาะ อุ้ย พังตัว เล่นจังสีบ่ได้ เล่นคือล่องเล่นบ่ได้ให้มาเตะมาถีบ ห่วยให้ให้สร้างละบัดทีนี้